เข้าสู่การกักโรควันที่ 11 แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ทั้งควานช้างแล้วก็พลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ ค่อนข้างที่จะมีความคุ้นเคยกันมากยิ่งขึ้น โดยตอนนี้นะคะมีการปรับแผนเรื่องของการให้อาหารเป็นมื้อย่อยๆเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้พ่อพลายของเรานอนหลับสบาย แล้วก็ได้รับโภชนาการครบถ้วน ส่วนในเรื่องของเล็บเท้าที่ผิดรูปแล้วก็แตกนั้นนะคะ ตอนนี้ก็จะมีการวางแผนในเรื่องของการรักษา ซึ่งก็จะเริ่มรักษาหลังจากที่พ้นระยะเวลาของการกักโรคค่ะ โดยการปรับมื้ออาหารนะคะ ทีมสัตวแพทย์และควานช้างค่ะ ก็ได้ควบคุมการให้อาหารในช่วงนี้เป็นพิเศษ ด้วยการแบ่งการให้อาหารออกเป็นมื้อย่อยๆ โดยมื้อสุดท้ายค่ะ ก็จะให้อยู่ที่ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่ม เพื่อให้พลายศักดิ์สุรินทร์นอนหลับสบายมากยิ่งขึ้น โดยเน้นให้หญ้าบาน่านะคะ วันละ 12 มัด มัดละ 10 กิโลกรัม รวม 120 กิโลกรัม หญ้าขนวันละ 20 กิโลกรัม หญ้าแพงโกลาสดวันละ 20 กิโลกรัม ด้วยการสลับให้กิน โดยในวันนี้ค่ะ ควานช้างก็ได้ให้ยาถ่ายพยาธิใส่ไว้ในกล้วยสุกครึ่งหวีแล้วก็ป้อนเข้าปากช้างเอง รวมทั้งเพิ่มอาหารเสริมหรือว่าขนมเป็นต้นกล้วยอย่างน้อย 3-4 ท่อนค่ะ ลูกกล้วยแล้วก็อาหารเม็ด เพื่อให้ได้รับโภชนาการที่ครบถ้วน 150 กิโลกรัม แล้วก็ยังสามารถกินน้ำได้เองด้วยนะคะ ด้วยการใช้งวงค่ะ ดูดน้ำจากสายยางเองเลยสำหรับการนอนหลับของพลายศักดิ์สุรินทร์นั้นนะคะ ก็ถือว่าตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือวันที่ 11 กรกฎาคม นอนรวมๆแล้วนะ3รอบด้วยกันก็คือช่วงเวลาเที่ยงคืน 53 นาที ถึงตีหนึ่ง 57 นาที ล้มตัวลงนอนตะแคงด้านซ้ายค่ะ เวลาตีสอง 1 นาทีถึงเวลาตีสอง 46 นาที ล้มตัวลงนอนตะแคงด้านขวา และเวลาตีสอง 50 ถึงตีสาม 58 นาที ล้มตัวลงนอนตะแคงด้านซ้ายนะคะ รวมๆแล้วใช้เวลานอนประมาณ 3 ชั่วโมงต่อคืนค่ะ